เวลาสมองมันขุ่นมันคิดอะไรออกไหมมันเห็นความจริงไหมมันเห็นสิ่งที่สร้างสรรค์ไหมไม่เห็นใช่ปะแล้วมันก็เลยทำให้แต่ละคนน่ะตื่นมาชีวิตเป็นไงคะเจอแต่ความวุ่นวาย เจอแต่สิ่งที่เป็นเรื่องราวลบๆเจอแต่ความเครียดมันไม่เคยได้นิ่งเลย โชคดีเลยที่ตอนนี้เราเป็นเราแบบนี้เราได้ connect ตัวเองได้อยู่กับตัวเองอ่ะมันเห็นความรักที่เรามีให้กับตัวเองนั่นแหละค่ะมันก็ทำให้หลายๆคนสังเกตเห็นเนาะว่าพี่แบบโอ้โหสดใสมากเปล่งปลั่งมากทั้งๆที่เราก็รักตัวเองอยู่แล้วอ่ะมันเป็นความรักแหละที่ออกจากตัวพี่ไปอ่ะแล้วทุกคนเห็นแล้วรู้สึกว่าโหพี่เต้ยกลับมาความรู้สึกที่ทุกคนสัมผัสถึงอ่ะก็คือเปลี่ยนไปจนทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเห็นพี่เต้ยแล้วสดใสมากเฮ้ยอยากไปบ้างจังซึ่งเร็วๆนี้ 8-9 พฤศจิกาพี่ตั้งใจไว้แล้วว่าพี่จะทำแคมป์ Bravo Trader Retreat ก็จะถ่ายทอดเรื่องนี้เข้าไป Trader Retreat เนี่ยตั้งใจจะทำอยู่แล้วเนาะก็คือเป็น Bravo Camp ที่เรามีทุกปีอยู่แล้วซึ่งปีนี้ก็จะเอาเรื่องนี้ค่ะเข้ามาเสริมให้กับเทรดเดอร์ได้เรียนรู้กันคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณที่เปลี่ยนไปจริงๆค่ะ